ครับตอนนี้อยู่กับครูใหญ่สุรินทร์ นุ่นแก้วนะครับ หรือว่าครูใหญ่อะไรนะไทยไทยคอมนะ
ไทยคอม
เป็นคนพื้นที่ในจังหวัดสงขลาหาดใหญ่
<laughs> ใช่
นะครับ อยู่วงการฟุตบอลมาโอ้โหเป็นนานมากแล้ว
ตั้งแต่ดีสองอ่า
ใช่ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลย
โปรวิเชียลีก
อ่า ณตอนนี้ครับทีมชาติได้มาสงขลา
ครับ
ถือว่านานมากไม่เคยมาเลยชุดใหญ่ถูกไหม
อ่าใช่
เป็นไงบ้างกระแสของของของคนในจังหวัด
ตอนแรกก็เป็นข้อกังวลเหมือนกันว่าในช่วงเวลาที่มันเอ่อหน้าฝนนะครับ แล้วก็ข้อสองก็คือว่ากระแสฟุตบอลมันมันห่างหายไปนานพอสมควร
อืม
คิดว่าต้องมาปลุกเร้าแต่ว่าพอมาผ่านนักเตะมาถึงสนามบินเป็นจุดเริ่มต้นนะ
อืม
กระแสจากส่วนกลางต้องยอมรับจริงๆว่าทีมงานที่มาจากส่วนกลางเก็บภาพส่งภาพกลับขึ้นไป
อืม
แล้วก็เขาเรียกผสมผสานกับมีเดียรุ่นใหม่ที่มีช่องนู่นช่องนี้
ครับ
หลายๆช่องเนี่ยหยิบรูปภาพบรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกของของคนมาต้อนรับสนามบินเป็นจุดแรกนะ
อืม
ข้อที่สองก็คือเป็นใส่คำก็เรียกภาษาใต้คือใส่คำคือคำพูดของมาดามแป้งเออมีการซ้อมของทีมและอนุญาตให้เราชมได้
อืมครับ
อนุญาตให้แฟนคลับมาดูได้ชมได้นั่นคือเป็นเหตุผลที่สองที่ที่ทำให้ในวันซ้อมนัดแรก
อืม
บรรยากาศของนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย
อืม
ออกมามีข้อมูลเขาแน่นอนเด็กรุ่นใหม่ก็ออนไลน์ก็ถึงอยู่แล้วเขาก็เห็นภาพบรรยากาศลงสนามบินปั๊บเขาก็มาติดตามชมกันในนี้แล้วก็ตามมาด้วยแฟนคลับที่แบบเก่าๆแก่ๆรุ่นแบบที่ก็ติดตามเรื่องฟุตบอลอ่ะ
ใช่ อืม อืม
ก็มาเชียร์กันณจุดนี้ครับมาให้กำลังใจนักเตะเนี่ยประมาณสักพันกว่าคนนะนะวันนั้นวันแรกก็เลยภาพสองภาพนี้แหละครูใหญ่ให้ความสำคัญว่ามันเป็นตัวจุดประกายกระจายข่าวออกไป
อืม อืม
แต่ว่าบัตรนัดชิงเนี่ยมันหมดห้าวันก่อนหน้านี้
ใช่
ครับแล้วก็
หมดแล้วเรียบร้อย
การทำงานของระบบสื่อของมาดามแป้งนะครับขออนุญาตชื่นชมเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ทีมสื่อของช้างศึก
ครับ
Official เขาเขามีการแบ่งปันข้อมูลกันแบบแบบดีมากแล้วก็ทำให้การสะท้อนกลับของของภาพและ
อืม
การมีข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างดีมากนั่นคือสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นครับ
ครับ เอาเรื่องเด็กๆเยาวชนดีกว่า ในจังหวัดที่เห็นทีมชาติที่พ่อแม่ได้พาไปดู มันส่งเสริมอะไรบ้างในจังหวัด
ครับเรื่องของเยาวชนจากที่เมื่อก่อนเรามีแค่เพียงโรงเรียนมีเด็กนะฝึกฟุตบอลแต่หลังจากที่กระแสฟุตบอลดีสงขลาและหาดใหญ่เรามันเกิดอะคาเดมี่เยอะมาก
อืม
นักฟุตบอลทีมชาติหลายๆคนที่ระดับทีมชาติระดับโปรเอ่ออาชีพนะได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเชื่อมโยงกับฟุตบอลมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นผู้รักษาประตูเปิดร้านขายเสื้อขายช็อป
อืม อืม
นะครับนักเตะมาเปิดอะคาเดมี่
อืม
รับสมัครผู้รักษาประตูหลายคนที่มาเปิดแบบนี้ครับทำให้กระแสของเยาวชนเนี่ยครับแล้วก็ซ้อมกันที่สนามหญ้าเทียม
ใช่ใช่ อืม
ก็มีแบบนี้มากขึ้นในระยะ สี่ห้า ปีหลัง
ครับ
ครับ
สุดท้ายครับฝากเชิญชวนคนที่ จะไปดูนัดชิง สิบสี่ ถ้าไม่ดูถ่ายทอดสดนะ
มีมิติอย่างนี้ครับ ไปร่วม ซึมซับบรรยากาศประวัติศาสตร์ของสนามติน แม้ว่าไม่มีบัตรไม่มีมีตั๋วนะ มีจอยักษ์สองจออยู่ซ้ายขวาด้านหลังข้างในนะครับเขาเรียกว่าฟูสมีเดียใหญ่จอใหญ่เลยนะครับ และริมทะเลครับยังมีจออยู่ชายทะเลด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไป ซึมซับบรรยากาศหน้าสนามข้างสนามยังมีความสุขมีความสนุกนะครับ ผมว่ามากกว่าการจออยู่ ชมอยู่หน้าจอ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วไม่ไปไม่ได้ก็ใส่เสื้อสีเหลืองชมหน้าจอก็ยังพอไหวขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ